สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับป่าเต็งรังค่ะ ป่าเต็งรังเกิดบนที่ราบลูกเนินและตามสันเขา ส่วนมากจะพบที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ลักษณะของป่าจะเป็นป่าค่อนข้างโล่ง ต้นไม้ขึ้นห่างๆกัน โดยจะแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นบนจะสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ส่วนชั้นล่างจะสูงราวๆเจ็ดเมตร โดยมีไม้พื้นล่างก็คือหญ้าต่างๆค่ะ ที่พบมากก็คือหญ้าเพชร เมื่อถึงฤดูแล้งหรือประมาณเดือนกุมภาจนถึงเดือนเมษายน ประมาณ สิบห้า วันป่าทั้งป่าจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลค่ะ และเมื่อถึงฤดูฝนจะกลับมาสีเขียวอีกครั้ง หญ้าที่เคยชะงักการเจริญเติบโตจะกลับมางอกอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ปัจจัยทางอากาศนะคะ มีอากาศแบบ Tropical Savanna มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร วันที่ฝนตกเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด วัน อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดจุดห้าเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบจุดเจ็ดเก้า องศาเซลเซียส ความชื้นสัมพัทธ์เฉลี่ย เจ็ดสิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฤดูมีฤดูกาลที่แบ่งแยกระหว่างฤดูแล้งกับฤดูฝนอย่างชัดเจน ปกติมักมีฤดูแล้งจัดเกิน สี่ เดือนต่อปี ค่ะ ลักษณะดินนะคะ เป็นดินปนทรายหรือดินปนกรวด เนื่องจากถูกชะล้าง การพังทลายหน้าดินทำให้เกิดปรากฏการณ์หินเล็กหินใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นดินกรวดขี้หนู ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงเรียกว่าป่าแดง คุณสมบัติทางเคมีเป็นกรดถึงกรดปานกลางที่ พี เอช ห้าจุดสี่ถึงห้าจุดแปด อินทรีย์วัตถุอยู่ในระดับปานกลางในดินบน อยู่ในระดับต่ำในดินล่าง ฟอสฟอรัสอยู่ในระดับต่ำถึงต่ำมาก แมกนีเซียมอยู่ในระดับต่ำ แคลเซียมอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลางค่ะ
ชนิดพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าที่สำคัญในป่าเต็งรัง ชนิดพันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ เต็ง รัง เหียง แดง ตะแบก ส่วนไม้พื้นล่างที่พบได้แก่ ปง หญ้าเพ็ก และหญ้าชนิดอื่น ๆ สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในป่าเต็งรัง ได้แก่ กวางป่า เก้ง เสือ สุนัขจิ้งจอก กระต่ายป่า วัวแดง และกระทิง และตลอดจนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และสัตว์ปีก เช่น ไก่ป่า และนกชนิดต่าง ๆ ค่ะ
ค่ะสำหรับความสำคัญของไฟป่าต่อป่าเต็งรังนะคะ ต้นไม้ใหญ่ในป่าเต็งรังจะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งที่ทนต่อไฟในระดับผิวดินค่ะ เพราะในป่าเต็งรังเกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้ง และไฟป่าก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศป่าเต็งรังค่ะ ไฟป่าจะช่วยกำจัดเศษใบไม้ พืชหญ้าออกจากป่า เพื่อช่วยให้เมล็ดพันธุ์อื่นๆงอกขึ้นมาได้ค่ะ หากไม่เกิดไฟป่าเป็นระยะเวลานาน จะทำให้ป่าเต็งรังกลายเป็นป่าเบญจพรรณหรือว่าป่าดิบชื้นค่ะ ซึ่งป่าเต็งรังมีลักษณะพิเศษก็คือจะพบเฉพาะบริเวณประเทศ พม่า ลาว ไทย เวียดนาม และกัมพูชาเท่านั้นค่ะ และในประเทศไทยผืนป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งถูกจัดเป็นแหล่งอนุรักษ์ป่าเต็งรังที่สำคัญของโลกค่ะ
แนวทางการอนุรักษ์นะคะ หนึ่ง ร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าคืนต้นไม้ให้กับธรรมชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ใหม่เข้าไปทดแทนป่าไม้ที่ถูกทำลาย สอง พยายามรณรงค์และปลูกฝังจิตสำนึกเพื่อไม่ให้มนุษย์เข้าไปทำลายป่า สาม เลือกใช้วัสดุอื่นแทนการใช้ไม้ เช่น พลาสวูด ปูนซีเมนต์ เหล็ก อลูมิเนียม เป็นต้น สี่ หากต้องการใช้ไม้ ควรใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ